อร่อยริมทาง ป้าแจ๋วได้นำรถเข็นขายอาหารไปจอดขายอาหารตามสั่งบนฟุตบาทใกล้ๆกับพ่อค้าแม่ค้ารายอื่นๆซึ่งต่างก็ทำไปโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ประวิทย์เจ้าหน้าที่แขวงการทางจึงได้เข้าไปแจ้งว่าทำอย่างนี้ไม่ได้ โอ้ยคุณขอขายตรงนี้เหมือนเดิมเถอะนะคะป้าก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำขายอาหารก็ถูกถ้าไม่ได้ขายของจะอยู่ได้ยังไงกันคะ
แต่มันผิดกฎหมายนะครับป้า
แต่ทำไมตอนที่ป้าเริ่มขายอาหารก็ไม่เห็นมีใครมาบอกเลยนี่คะแล้วป้าจะรู้ได้ยังไงกันคะเนี่ยแถมคนอื่นก็ขายกันเยอะแยะ มีทางไหนพอจะช่วยป้าได้บ้างไหมคะ
คนอื่นๆก็ขายไม่ได้เหมือนกันครับป้า
ป้าแจ๋วและประวิทย์ควรทำอย่างไร หาคำตอบได้ที่สุจริตไทย www.thaihonesty.org